ค่ะ สวัสดี พี่ๆ เพื่อนๆ รวมไปถึงคนรู้จักทุกคนใน Facebook เลยนะคะ หายไปนานไม่ได้มาร้องเพลงให้ฟังสนานเลย เมื่อคืนนี้มีน้องที่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันเขาบอกอุ๊ย แม่พี่เคยไปออดิชั่นที่ไหนไหม ไม่เคยค่ะ เคยแต่ร้องเล่นๆ เอาวันนี้จัดให้น้องเขาหน่อยจะบอกว่าเพลงนี้อยากร้องมากๆนะคะ แล้วก็ชอบด้วยแหละนะ เพราะว่าเฮ้ยลูกเคลื่อนลูกลูกเคลื่อนเลย ลูกเอื้อนลูกคอดีมากนะคะ เดี๋ยวยังไงจัดเลยละกันกับงานเพลงนี้เมรีกระแตกระต่ายอาสยามค่ะ สุริยาเหลือลาลับสุดขนานนับ นานนานปีณริมฝั่ง มหานาทีพระรถเมรีรำรีรำไร สำเนียงน้องรำร้องว่าโอโอกำมา แต่ปางไหน อยู่ลัดลัดก็มาพลัดพรากไป แม่พวงมาลัยกลุ่มอุราเคยถนอมหอมระรื่นจากไปเป็นอื่นเสียแล้วนะเมรีหมดหวังแล้วก็มานั่งโศกาฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนองชมยุพิน อืมนั่ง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  ปินารีทุบอกชกตี ปากรำร้องว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามองรักหลุดลอยละลอง ลอยไป แค่นี้พอแล้วเนาะโอเคขอบคุณค่ะ